อืม
สวัสดีจ้ามาต่อกันเลย ลงใหม่ค่ะ เสื้อยืด oversize ป้ายธงพี่ ของหมดไปประมาณเกือบสองอาทิตย์ ไม่มีของมาเลยนี่เพิ่งมานะคะ ใครรอป้ายธง ยู เอส เสื้อยืด oversize มาเลยจ้ะ ให้ เท่าเดิมเลยพี่ สามพันเก้าร้อย เป็นเกรด A นะคะ ป้ายธงนะ
ดูดู
ใครชอบงานสภาพใหม่ๆ ลูกค้าเน้นสภาพใหม่ๆเนี่ย แป๊บนึง เป็น oversize นะคะ ใหม่เลยลูกค้าดูสภาพผ้าก่อน สีสดผ้าใหม่นะคะ เกรด A เกรด A โอ้ยพี่ ซิมสันค่ะ ครอบครัวซิมสันพี่ ใครรับรีวิวแจ้งมาเลย เป็นมัดย้อมครอบครัวซิมสันค่ะพี่ ตัวนี้ ซิมสันครับ อืมน่ารัก oversize ไซส์ใหญ่นะคะพี่ใหญ่ล้วนๆเลย ไม่ใส่ ใส่ได้ได้ ไซส์ใหญ่ๆเลยจ้ะ สดๆใหม่ๆโอ้ใหม่จริงพี่ผ้าบางๆด้วย เนี่ยค่ะ ใส่สบายๆเลยค่ะ นี่ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะพี่ สีพื้นก็มีค่ะ สีพื้นก็สวย นี่ ทรงสวยนะคะ ทรง oversize นะ
ไปมาเหมือนไนกี้จะใส่ได้ทุกตัวเลยนะ
<laughs> ทรง oversize เลยนะคะ
คนเยอะเลยนะ
เดอะดัก
อืม
อุ้ยสกรีนน่ารักน่ารักพี่ ต้นทุนถูกนะ แล้วรุ่นเนี้ยคือแบบ คนรอเยอะด้วย ลูกค้า ประจำสั่งตลอดนะคะ พี่เอาไปขายได้แทบทุกตัวนะ เปื้อนเสียน้อยมากนะคะ เปื้อนเสียน้อยมาก โห สกรีนรถสวยๆ เปื้อนเสียน้อยมากพี่รุ่นนี้ เฮ้ยนี่อวกาศอะ ใครรอป้ายธงเข้าแล้วนะคะ เห็นไหม สวยๆเลยค่ะ อู้ทันตะวัน เนี่ยพี่ดูดิ มินิมอลนะ สวยๆใหม่ๆเลยอะ ใครชอบความใหม่แนะนำป้ายนี้เลยค่ะ ใหม่จริงจัง เนี่ยพี่ สีสดสด โอ้ย สีเหลืองมาแล้ว <laughs> สีเหลืองไม่ได้ สดสดใหม่ๆ ใหญ่ๆ โอ้ย คอแน่นๆ คอแน่นๆ ผ้านี่แบบ เนียนๆเลยคุณพี่ เอาไปรีดอย่างเดียวพอ รุ่นเนี้ย สามพันเก้าร้อย ค่ะพี่เกรด A ค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครเน้นสภาพใหม่ๆ เอาเลยพี่ ใหม่แบบไม่ปวดหัว ใหม่แบบเอาไปรีดขายได้เลย อู้ชอบ
ตัวนะ
ถ้าบางๆพี่ ลูกพ่อ โอ้รักอีกแล้ว รัก รักพ่อมารักอีกแล้ว
หืม
<laughs>
เอาดิพ่อเอาดิเอาดิ
เบนถามกับเบนถามว่าพ่อเอาอะไร อยากได้อะไรวันนี้
จะยืดเปล่า
ขายไหมเสื้อยืด <laughs> เบนถามให้พ่อขายทุกอย่างนะ
หนูไม่เคย
พ่อขายทุกอย่างนะเบนนะ เนี่ยใหม่ๆเลยนะคะ ทรงสวยทรง oversize นะคะพี่
ผมจริงเลยก็คือ
อุ้ยดูดิ
หนาวยังครับพี่
<coughs>
หนาวยัง
หนาวไง
เอาบูทป่ะ
อุ้ย <laughs> นาซา
เอาบูททุกตัว
นาซา
เอาเอ้ยมีทุกลูก
ใครรับรีวิวได้ทุกตัว อู้ พุ่มมา พุ่มมา โอ้ยสวยมากเลยแม่แดงสดสด
อืมสวยสวย
ใครรับรีวิวพิมพ์นะ อุ้ยสวยพี่
สวยสวย
เนี่ยค่ะ ใหม่จริงนะพี่ ไม่ต้องแบบปวดหัวเลยถ้าเอาเอาเกรด A เนี่ยไป พี่ขายสบายๆ มือมงมือใหม่ได้หมด
อืม
ซอไลฟ์ เนี่ย โอ้โหใหม่เนาะ อันนี้อะไรเนาะ Star Wars ใช่ไหม
ใช่
นี่คุณพี่ dark dark หน่อย ใครรอมาได้เลยนะคะพี่ลูกค้าหนูทักมาถามตลอดนะเสื้อยืดใส่ป้ายธง มาหรือยังมาหรือยังมาแล้วคุณพี่มาแล้วแล้วก็จัดรีวิวให้เรียบร้อยนะคะตามคำเรียกร้องตามคำขอ
ใช่
โอ้ สกรีน
โอ้โห
พี่สกรีนหล่อๆเลยอ่ะตัวนี้สีดำใส่แล้วดูแบบ
สวย
พี่ใส่แล้วเกาหลีมากนะใส่ oversize ดำสนิทใหม่มากคุณพี่ดู
ดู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 
สวยเลยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามีอยู่เนี่ยลองลองดูดิ มีป่ะ
อืม โอ้โหงานโป
เดี๋ยวมันให้
โปโลโปโล ปักม้านะคะ
อ่ะเอาสองตัว
อ้าวปักม้ามาสองตัวเลยพี่ม้าม่วงม้าขาว รับพี่ด้าพี่ด้าขอบคุณค่ะพี่ด้า รับเลยนี่ปักม้าสองตัวนะ
เออ
สีเขียวกับสีดำ
ใช่
อ่าอะไรอะไรบ้างนี่ พี่ นี่ ดาร์ทหล่อๆเลยครับอ๋อข้างหน้า mini logo ข้างหลัง big logo ดาร์ท ลมแรงนิดนึงนะพี่อันนี้ลมแบบ ธรรมชาติ โอ้โหพี่ด้าเหมือนก็ตาเห็นเนาะ <laughs> พี่ด้าดูดิ ไนท์ big logo ค่ะ big logo ค่ะพี่ด้า ตัวทำราคาตัวหัว โอ้โหพี่ด้าพี่ด้ารับปุ๊บมันมันมาเลยอ่ะ just do it โอ้โหใหญ่ๆเลยพี่
อืม
just do it พี่ด้า โอ้โห just do it สองตัว big logo เลย เวทปอยโอเคพ่อจอเวทปอย
อ่าได้เนี่ย
กระสอบนี้ สามพันเก้าร้อย กระสอบเอ่อเสื้อยืด oversize กระสอบละ สามพันเก้าร้อย แต่ลูกลูกนี้มีมีลูกค้ารับแล้วนะ
ไม่หายไม่เลย
น้องอันค่ะ โอ้พี่ด้า พี่ด้ารับปุ๊บมาเต็มเลย โอ้โหดิส นี่ ดิสนีย์คุณพี่ ป๊าดตัวใหญ่ๆเลย ใส่มันขึ้น
มาซิโอ
มอสซี่โอ สวยจุง อันนี้จะเป็นแบบฮาวายฮาวายหน่อย สวยนะสกรีน
เอามานี่เอามานี่
พี่ป้ายเนี้ยหนูแจ้งก่อนบางตัวอาจจะเป็นสกรีนใหม่
ไม่ถึงเลย
นะคะ อาจจะเป็นสกรีนใหม่เหมือนแบบ
เยอะ
เอ่อเดิมๆเขาอาจจะเป็นเสื้อยืดสีพื้นแล้ว ไม่มีลวดลายแล้วเขาอะมาสกรีนให้ใหม่ ให้มันดูสวยงามมากขึ้น อาจจะมีเป็นบางตัวนะ แต่บางตัวก็เป็นสกรีนเดิมๆเลยนะคะ เฮ้ย อันนี้รูปอะไร อ๋อ ช้าง สวย
อืม
แต่มันจะได้สภาพใหม่ นี่ นอทิกะ
อืม
ตัวนี้จะได้สภาพใหม่ๆ กริบๆ อันนี้อะไรเนาะ เฮ้ย อามานี่เหรอ เฮ้ย อันนี้น่าจะได้นะเนี่ยเป็น เนาะ
ใช่เอามันมี
Armani Exchange
แพ้
Armani Exchange <laughs> Armani พี่ เฮ้ย หล่อๆเลยอ่ะ สีดำอ่ะ
เรียกว่า
ลูกค้าเรียก สิบลูกอะดิ พอแล้วพี่พอแล้ว พี่ดูสกรีนสวยๆ
เอาสิคะ
ครับพี่รับของใครนะ
เออ
อือหือ
เขาลงชื่อลูกค้าคุณอรวรรณนะครับไปส่ง ที่ธัญญาสิบกระสอบ
สิบกระสอบ โอเคครับ เสื้อสาวอวบป้ายโลมาสิบกระสอบ โหพี่ เนี่ย เฮ้ยสวยอะชอบอะ
ชอบว่า
เดินไปช่วยเขาทำกระสอบเลยได้ จัดการเลย พี่วันนี้คน คนน้อย เฮ้ย น้องวาย คุณพี่ดู พี่วาย สวยนะ สภาพอย่างกริบเลยอะคุณพี่ดูแล้วกันนะอะ สกรีนเอยเนื้อผ้าเอยคอเสื้อเอย โหนี่อะไรโหอันนี้สกรีนปลา ปลาสวยๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่องาน ทีมเนาะ เนี่ยคุณพี่ นี่ บิลลาบงบิลลาบง โหวันนี้ โอ้โห บิลลาบอล สู้ยก พอดีลูกค้ามารับของพี่ หน้าโกดังสิบกระสอบ เลยไปกันหมดเลย ไปยกของกันหมดเลย อ้าว ทีมครับ เอ็น เอฟ แอล ทีมโอ้ยผ้าดีผ้าใหม่ของพี่โอเวอร์ใหญ่ๆนะคะ ขอคนขายไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กไม่มีนะ ในกระสอบนี้จะไซส์ใหญ่ล้วนๆ ผ้าพื้นค่ะ ใหญ่ทั้งลูกนะคะ เนี่ย พี่คัดแยกหัวผ้าได้เลย ต้นทุนถูกๆนะคะ โอ้โห ขายยังไงก็กำไรพี่ อุ้ยสีนี้สวยค่ะ ใครชอบความใหม่ ความสด ความสะอาด จัดได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมสกรีนสวยงาม
เพื่อ ว่ามันมีงานที่เดียว
เนี่ย
งานสุดท้าย
ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะจ๊ะ
ก็ใช้แบบราคา
ใครสั่งลูกใหม่สั่งได้เลย
กระสอบหนึ่งมันได้หลายตัว
ของลงนะคะ ของลงใหม่นะ
ครับผม
เนี่ยค่ะ เห็นไหมสกรีนสวยงามให้นะ ผมแขวนข้างหลังก่อน ข้างหลังให้คุณเบนซ์แขวนไปก่อน
อันนี้เท่าไหร่นะสามพันเก้า
สามพันเก้า
สามพันเก้าถ้าอย่างเงี้ยสามพันเก้าพี่ oversize
ผมดูได้ไหม
ดูได้เนี่ยพี่ เนี่ยอันเนี้ยก็ผมผ้า ตรงนี้ก็สวย เอาใส่มาใส่นะ
เบอร์ก็เบอร์ที่ผมโทรมาหาพี่เลยนะ
เบอร์เบอร์ร้านเหรอพี่
ใช่ ใช่ครับ
แต่มัน
เบอร์ร้านหรือเบอร์เบอร์ลูกค้า
เบอร์พี่อะ
เบอร์ร้านใช่ใช่ใช่
นี่ก็สวยว่ะ นกแก้วสวยมากเลย
สี่สี่หกสี่นะ
ตึงตึง
ขอบคุณมาก
อ่ะ
หกเจ็ดสี่สี่หกสี่เบอร์ร้าน นกแก้วอ่ะ เขียวเขียว สีเขียวสะท้อนแสง
สวย
เดี๋ยวจะหยิบมาเลย ใครสั่งกระสอบใหม่ทักเลยลูกค้า
ก็สองประมาณตัว
รุ่นนี้เหรอ
สมมติถ้าเป็น งานงานเนี้ยพี่งาน
พี่เข้าไปโกดังผ้าสายสอง
งานนี้ก็ประมาณสองร้อยครับ
เฟซบุ๊ก
สองร้อยตัวบวกลบแต่ว่ามีงานอื่นๆอ่ะที่เข้ามาดูเพิ่มเติมได้
ใช่เข้าเฟซบุ๊ก โกดังผ้าสายสอง
โอเคพี่
มีเยอะมากเลยนะ
เลื่อนลงดูเลยครับมีราคามีไซส์มีรีวิวให้ดูเลย
มีร้อยกว่ารายการพี่ มาเลยเข้ามาได้เลยนะ กดติดตามไว้เลยค่ะพี่กดติดตามไว้เลย
แต่ไม่แขวนเอาพี่มุกกันหน่อยมา
แล้วมีบ้างมาแล้ว ไม่มีบ้าง
พี่ลาล่าบูธมามารับของ
ไม่พี่เขาก็ถ่ายอยู่
รอ อืม
ตอนนี้ที่ที่ว่า
บางคนเขาไม่ค่อยเห็นร้านเรา บางคนไม่รู้จักร้านเรา
ที่ตรง
เขา เห็นเขาอยาก อยากซื้อ
ก็ลองแบบ
ของจริง
โอ้
เออลมอะไรเนี่ยวันนี้
พี่มันเป็นมันเป็นนำเข้าพี่ มันเป็นงานนำเข้าก็ต้องเช็ค
ได้จ้า ให้ดูทุกตัวพี่เนี่ยพี่ขายได้สบายให้ดูทั้งลูก นะจ๊ะ ผ้าพื้นก็ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะขายได้เนี่ยพี่หนูยังใส่เสื้อยืดสีพื้นโดยที่แบบไม่มีลวดลายเลยเห็นปะ
ทำไมต้องไม่มีรถมา
ก็ทำไมก็อยากใส่พื้นพื้น เนี่ยผ้าดีมากเลยผ้าผิวนิ่มใส่สบาย เนื้อผ้าดีค่ะผ้าใหม่ด้วยนะคะ
สวยสะอาด
ใช่ พี่แบบสามพันเก้าพี่อย่างคุ้มประมาณสองร้อยตัวบวกลบ เนี่ย นี่นะ อู้สีฟ้าสวยมาก
อืม
ใหม่มากเลดเฮด
ไม่รู้จะบอก
หัวเป็ดหัวแดงเป็ดหัวแดงอุ้ยนี่สวยอะสี เนี่ยคุณพี่สกรีนธรรมดาสามเก้าสามตัวร้อยก็ได้โอ้โห
ทำไม ลงมาแล้วนะพี่
ลมหนาวพี่จ๋า
พ่อไปไหนพ่อไม่สนใจ
อุ้ย นึกว่าเพื่อนกัน
สเวตตรงสเวตเตอร์เหรอพ่อศรีสะเกษไม่หนาวเหรอ
อุ้ย มีสกรีนสวยๆก็สักห้าเก้านะพี่
เนี่ยสวย หมาป่า
อืม
หาเลขวะ ไม่เหมือนฮาร์เลย์เลย
นี่อะไรล่ะ อ๋อ
ดู
ลูกชายเรา
ไม่ใช่
พี่นกพี่นายใส่สองสามตัว
ฮะ เหนียวเหรอ
ไม่ใช่ตัวเดียวนะ
ใช่โอ้โห อะไรอ่ะ
โอ้ใส่
ไม่ใช่ฉันรถถัง
เหมือน
โอ้เดอะแรปเปิล
โสด
สามตัวเป็นไงไม่ธรรมด
สามเลยเหรอ
โอ้โหเหมียว
า โอ้ชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นเนาะ
ไปไหนอ่ะ
ทำไมไม่ได้ใส่ ไม่ได้โหลดเสื้อตัวเองนะ
อ่ะก็ร้อนก็ถอดทีละตัวไงยายเละ โอ้โหอากาศเริ่มไอ้นี่ละถอดตัวนี้เหลืออีกสองตัว
อากาศเย็นอากาศเย็น
พอร้อนอีกก็ถอด
มันได้สื่อสาร
เฮ้ยนิ่งเลยดิสนีย์
อืม
ขอบคุณค่ะ อย่างตัวไหนสกรีนสวยห้าเก้าสองตัวร้อยตัวไหนธรรมดาสามเก้าสามตัวร้อยแต่ตัวหัวผ้านะพี่ขึ้นหลักร้อยบวกได้อยู่แล้วนะคะ
ไม่มาเพื่อ ไม่คือ โอ้
ตัวหัวผ้านะหลักร้อยบวกได้อยู่แล้ว
นิวเรียอะไรเรียน
อืม ยังไงก็สบายคุณพี่
เซดิ น่ะ
อุ้ยสีดำ
เรียน
เฮ้ยอันนี้สวยนะ สีเทาสวยอะ ลุ้น
ใส่
พีซี
อยู่สวยมากพี่ดาสวยจริง อุ้ย
ยอม
เกือบไปแล้ว
ใช้ได้กัน
กดอะไรไม่รู้
ไม่สุดไม่สุด
พี่ดาเคยซื้อยังคะป้ายนี้พี่ดาเคยเคยซื้อหนูไปบางอย่างคือหนูขายหมดไปหลายร้อยกระสอบมากคุณพี่
last quarter คือเขาเรียกดูมันเยอะอยู่
หลายร้อยกระสอบมากๆนะคะรุ่นเนี้ย ลูกค้าหนูเอาทีละสิบลูกสิบห้าลูกบางคนเอาห้าลูกเนี้ยพี่บางคนก็ซื้อทีละลูก
ใหม่นะพี่สะอาดมาก่เลย
ใช
งานสะอาด
งานงานคนที่ชอบงานใหม่สะอาดอ่ะเขาจะชอบป้ายนี้ อุ้ยเอ็น
อันนี้
เอ็กซ์ แอล สวย
มินิมอลด้วย
เออแบบ
เออเป็น
สกรีนนิดเดียว
เหมือน
จริงค่ะหนูจะขายแบบโอ้โห ลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่นะแต่ถ้าใครอยากลองนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลยพี่ลองได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ
ตัวนี้สอง
ใครชอบความใหม่ความสะอาดหนูแนะนำเลยความ oversize ไม่เคยโอเค
ไม่
พี่ได้
โอเวอร์มากเลย
รับ
ถอดได้มันรู้ว่าถอดได้
รับรองเลย นะอุ้ยผ้าใหม่จัง
อ๋อ
เนี่ย เต็มร้านเลยพี่กระสอบหนึ่งอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักจังดาว
ถุงมือแล้วจะสั่งต้องรีบมาพี่เดี๋ยวหมดก่อน
สวยๆเลย ใหม่ๆเลยพี่ความใหม่ก็คือให้เขาเลย
ลมแรงมาก ลมแรงลมแรง
อืม เดี๋ยวเราให้เต็ม ใครจะสั่งลูกใหม่สั่งได้เลย
วันนี้ เอ็นเอส แอล อีกแล้ว
นะ
อันนี้ เอ็น เอส แอล ของอะไรไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้
เออสีแดงก็
เฮ้ยอันนี้เขาเล่นตัวนี้
สติแล้ว
เออสปิลเลอร์เนี่ยอันนี้ก็หัวป่ะพี่
อืม
อืม
น่าจะใช่นะ เห็นอยู่นะแบรนด์นะ
คุ้มมากรุ่นนี้บอกเลย โอเค เรียบร้อย อย่างเงี้ยก็ขายดีพี่ ถ้ามันเป็นสีพื้นเงี้ยไม่มีลายพี่จะแบบสามเก้าก็ได้นะ
แต่งเลย อืมโคตร
เนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะพี่ ไซส์ ไซส์ over นะ ทรงสวยนะคะ เป็น oversize ที่ทรงสวยนะ
ผ้ามันก็ cotton ร้อยผ้าห้าสิบห้าสิบ
ผ้ายืดเสื้อยืด
รวม สบายสบายอ่ะ
อืม ใส่สบายเหลืองอีกแล้ว
ไม่ค่อย ใส่สบาย
ใครจะมาโชว์ให้ดูทั้งลูกเลยเนาะ <laughs> กีตาร์ เนี่ยพี่อะทุกตัวจริงๆโชว์หมด ทั้งกระสอบเนี่ยอะได้เห็นทุกตัวแน่นอนนะคะ
พี่ยังไม่เห็นตัวไหนบอกผม
เห็นทุกตัว โกดังผ้าสายสองเนี่ยแหละพี่ บางทีก็
ขึ้นเยอะ
รีวิวเกิน ลมก็แรงแรงเนาะ
ลมแรงมาก
โอ้ยจับเราจับเราไม่จับเราไว้จับเราไว้ เดี๋ยวปึ้งอีก โอ้โหโอ้เบสไปแล้ว
หมดกัน
บอกให้จับเราไว้
ลมมันแรงจะเดินไปปิดพัดลมให้
เดี๋ยวปึ้ง เดินหนีเฉยเลย
ได้ลมมันแรงจะเดินไปปิดพัดลมให้
พี่อันนี้คือลมจริงนะ
เรียบร้อยเลย
ลมแบบ มันไม่ใช่พัดลมไง พัดลมมันหันมาทางนี้ อันนี้คือลมข้างนอก
ไม่รู้ปิดไว้ก่อน
ลมที่มาจากข้างนอก ลมจริงจังมากวันนี้ สู้ชีวิตไหมล่ะพี่ ขอเสื้อฮูดด้วย เสื้อฮูด เสื้อฮูดเหรอ เสื้อฮูดลูกค้าจะดูราคาไหน เกรด A หรือเกรด B อ่ะ สามพันเก้า ป้ายธง ยู เอส นะคะ เสื้อยืด oversize นะ ลูกค้านะ เกรด A ผ้าใหม่ๆ สีสดๆ พี่เป็น
เลยเลยดันป้ายออกข้างหน้าให้
พี่ดูหัวผ้าของกระสอบนี้แบบ
เออ
ปังมาก หัวผ้าต้องลุ้นนะคะ โอ้โห หัวผ้าต้องลุ้นเอานะพี่ แต่กระสอบนี้ออกสวยมากนะคะ ดูได้เลย อันนี้คือออกจากกระสอบสดๆนะคะ สามพันเก้า ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้เลย กระสอบรีวิวมีคนรับแล้วนะคะ